เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์ด้วยกัน หรือว่าสพลนิสุริการนิติภาคสุพิชยากาลาเล่นสไลเดอร์ นิติภาคสุพิชยากาลาเล่นสไลเดอร์ เอเฟกับพรากาลาเล่นสไลเดอร์ ขณะที่วัสพลกับสุธิการเล่นสไลเดอร์ ขณะที่วัสพลกับชุติการเล่นสไลเดอร์ ขณะที่เอกับโบลิ่งกำลังเล่นสไลเดอร์ โดนแอบถ่ายเฮลโลเคนโก้ไมเคิล สาวน้อยมินดี้เปิดไม่ถึงเป้าหมายโกนอตรีเช็ค โดนแอบถ่าย เพื่อนๆทำได้เฮลโลเคนโก้ไมเคิลทำไม่ได้ เฮลโลเคนโก้ไมเคิลไม่ตอบเฮลโลเคนโก้ไมเคิลน่าเบื่อชะมัดเฮลโลเคนโก้ไมเคิลทำแบบนี้น่ารักจัง เฮลโลเคนโก้ไมเคิลตอบไม่ได้ ไมเคิล ไมเคิล เมื่อกี้เฮลโลเคนโก้ไมเคิลตอบไม่ได้ ทำแบบนี้ไม่ถึงเป้าหมายโกนอรีเช็ค
อ้าว
ด้วยถ่ายเฮลโลเคนโก้ไมเคิลอาบน้ำทำแบบนี้พูดขอโทษแม้หน้าตาจะเหมือนกับไอ้พูนโบยอยู่พอแล้ว ยี่สิบห้านี้สีเขียวหน้านี้สีวัวฉันจ่ายแม่กี่สีส้มเอาทุกคนอย่างวิธีการสีวิธีถูกต้องแล้ว
ตอนนี้เขาทำถนน
นี่สอนชายดี ไม่ได้แก่ที่ปานี่
มือแลงว่างบ่ อ้ายขอพ่อหน้าจักหน่อย เลิกงานนัดกันปากซอย ให้ออกมาคอยที่เก่า อ้ายโทรมานะ เพราะใจคือทอดบ่เศร้า หากนานยานสัญญาเก่า นัดเจ้ามาคลำคิงใจ ย่านหักเปลี่ยนไป คือลายยามายอยู่ห่าง ย่านมีผู้มาแทรกกลาง ระหว่างที่เรารัก ไกล
ซื้อโลตัสได้ไหม
อยากมาเห็น
ค่ะ
เนาะ
หน้า
นี่สอนอันนี้
โทรหา
หรือไป
ทำไม
ซื้อที่เซเว่น
กะบ่เจ็บใจ
มีเสีย
ให้น้องฟ้าวขอเจ้านะ แล้วอายสิฟ้าว
เฮลโลเคียงโก้ไมเคิลอาบน้ำพูด โปกะและล่ารู้สึกขอโทษ เสียงปานกลางขึ้นทำแบบนี้หน้าตาเหมือนฮูโทโมย่าคิ้วโค้งฟันของคนโตไม่มีรอยยิ้มแล้วนี่พวกเรา ทำไมคีสีส้ม จริงละ แล้วต้องโดนเออแล้วบอกมันการสิบคลิปอัพแล้วมีที่สองแล้วกัน นี่สองได้ดีนี่สองได้ดี เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงที่ว่าสมมติที่สุดในการคุณจับไปแล้วนี่สองได้ดีนี่สองได้เดี๋ยวเด็กผู้ชายทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย เด็กผู้หญิงทำแบบนี้น่ารักมากเด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่งเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้วเด็กผู้ชายฮีโร่ทำกับวูดดี้ก็ชอบเปียบเด็กผู้หญิงนางฟ้าทำกับวูดดี้ตอนที่เปียบจัดการเด็กผู้หญิงกินเด็กผู้หญิงกินน่ารักอะไร เด็กผู้ชายกินทำแบบนี้ไม่น่ารักเด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงทำแบบนี้น่ารัก เด็กผู้ชายเห็นงูแปลงร่างเป็นนางมารร้าย แต่ที่เป็นนางมันดีไปแล้ว ขณะที่เอกับโบลิ่งกำลังเล่นสไลเดอร์ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงที่สอนวิชาพาได้ยัง
อยากให้ช่วย
ขณะที่เอกับโบลิ่งกำลังเล่นสไลเดอร์ว่าถ้าคนที่คุยกันเด็กผู้ชายก็ต้องวิทยาศึกษาเล่นสไลเดอร์ขณะที่เอกับโบลิ่งเล่นสไลเดอร์ที่สอน
ดูแลใจของมันดีพอ ขอเดือนละครั้งได้บ่ อ้ายขอเวลาพบกัน เมื่อแลงว่างบ่ อ้ายขอพ่อหน้าจักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอย อย่าให้ใจลอยคอยนาน อ้ายเป็นเจ้า มือ อิ่มท้องบ่ต้องหารกันได้สบตาเป็นรางวัลก็ขึ้นสวรรค์ แล้วใจคนคอย
โป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่หนูไม่อยากกินผักไม่กินไม่กินหนูเกลียดผักโป๊บน้องเป็ดอินดี้ไม่อยากกินผักโป๊บทำไมถ่ายไม่ออกละจ๊ะ และล่ะแพรวาไม่กินผักแต่แพรวาไม่สนใจฟังกลับร้องไห้แล้วก็ตะโกนเสียงดังแพรวาแพรไม่กินผักแพรไม่กินนมแพรจะกินไก่ทอด และล่าร้องไห้ ไลล่าเป็นเวฟ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์ ยังสอนชายเดียวทำอะไรเด็กผู้ชายที่บ้านนี่
นางเอาอะไรเอาสั่งที่นี่ จะกินอะไร
ไอศครีมวัฟเฟิล ไอศครีมร้านไม่เสีย
ตักมะนาวรอเลย สองอัน
เหมือนที่คุณรินจังร้องเพลงไม่เสีย ไอศครีมแอนที่
ครบหรือยัง
ภาษาไทย
เอา วอฟเฟิลกับ
ภาษาอังกฤษหรือภาษาจีน
อยู่มุกมันเอาอย่างไปเจอมันมาปะ
คุณรินจังร้องเพลงไม่เสีย
มาแล้วก็เอา น้ำมะนาว
ทำแบบนี้เหมือนไอเวฟ
อ๋อเอา อันละ
รักโฆษณาสามสิบวินาทีแก่สามสิบหญิงไม่ร่วมไง
ไอติมสองแล้วน้ำมะนาวหนึ่งเนาะ
เออเออเออ
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนี่เอ็นโบลิ่งก็ทำอะไร
ก็ได้เนี่ย
แกห้าสิบบาทจ้า
จัดการเด็กผู้หญิงกิน
ชาดำมะนาว
จัดการเด็กผู้ชายกินเด็กผู้ชายทำแบบนี้ไม่น่ารัก
อ๋อเมื่อวานก็เปลี่ยนเหรอ
เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่งเด็กผู้ชายสิงโตเป็นนางมาล้าไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มากินชาเขียวบ้างนะคะ
โป๊กกระต่ายเป็น บี เอ็ม ไลล่าเต่าเป็นไอเวฟ
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนี่ว่าอะไรวะเนี่ย แต่ที่เป็ดกับยากำลังเล่นสไลเดอร์
เอาสองอันเลย
อ้าวสองอัน
ชาดำมะนาวได้แล้วค่ะ